พี่คะพี่คะ เงินเดือนหนู12,000จะซื้อรถคันไหนดีคะ
เงินเดือน12,000ใช่ไหมครับโห12,000ถือว่าเยอะนะครับผมสำหรับของผมนี่ออกได้เกือบทุกรุ่นเลยเดี๋ยวผมแนะนำนะครับชอบโตโยต้าไหมครับถ้าชอบโตโยต้าต้องคันนี้เลยครับผม
ชอบค่ะ
ครับถ้าชอบคันนี้นะครับก็คือต้องเป็น Toyota Vios เลยนะครับผม Vios คันนี้เป็น Vios เครื่อง 1,500 นะครับเป็นเกรดรุ่น E ราคารถเพียง 199,000 นะครับเป็น Vios ปี 2011 นะครับ ลูกค้าเงินเดือน 12,000 สามารถผ่อนได้เลยนะครับ 4,000 บาทเท่านั้นเองคันนี้ครับ ส่งต่อมาอีกคันครับชอบ Honda ไหมครับผม ถ้าชอบ Honda ต้องสาวก Honda City คันนี้เลยครับ City คันนี้เครื่อง 1,500 นะครับ ปี 2013 นะครับผมราคาเพียง 299,000 เงินเดือน 12,000 ใช่ไหมครับผ่อนได้เลยนะครับเดือนละ 5,000 สบายมากครับกับรถ Honda City คันนี้ครับ ชอบนิสสันไหมครับผมนิสสันคันนี้เป็นนิสสันโนตนะครับรถใหม่ๆปีใหม่ๆเลยนะครับรถคันนี้นิสสันโนตสีขาวๆคันนี้ปี 2017 นะครับผมราคาเพียง 299,000 นะครับผมเงินเดือน 12,000 ใช่ไหมครับเงินเดือน 12,000 สามารถผ่อนได้ครับค่างวดเพียง 4,000 บาทเท่านั้นเอง จัดเลยครับ